สวัสดีครับผมทุกท่านอยู่กับผม NRK Gamer TV ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดโปรแกรมอัดวิดีโอชื่อว่า อ่า เอ่อ bandicam นะครับ ก็เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้ล่างลิงก์ description นะฮะโอเคมาถึงหน้านี้ปุ๊บกดตรงนี้ครับดาวน์โหลดตรงนี้ กดเข้าไป ปาบทีเดียวนะฮะ ดาวน์โหลดฟรีนะครับกดเข้าไปรอยี่สิบวินะฮะ โอเค แล้วผมจะตัดไปตรง ตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วกัน งั้นไม่ต้องตัดก็ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวรอเนี่ยรอรอไป สองหนึ่งโอเค ปึ๊บ อ่ามันก็จะโหลดตรงนี้ให้นะตรงนี้จะโหลดตรงนี้ให้ นี่จะโหลดตรงนี้ให้ รอมันโหลดเสร็จ อืม โอเค อ่ะพอโหลดเสร็จแล้ว ออกมาหน้านี้ครับ อยู่ตรงนี้เดสก์ท็อป กดแตกไฟล์ไป โอเค อ่าก็จะได้เป็นสองตัวนะให้กดไปที่แชร์ก่อน แล้ว action อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ขอไปขอไปขอไป นี่กดตรงนี้ก่อน set up โอเคไป ไปเรื่อยๆ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะรอสักครู่ อ่าเสร็จแล้ว อ่า มันก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วก็ ไปที่ action ได้เลยนี่ได้แล้วเห็นไหมง่ายไหม เป็นอะไรที่ง่ายมากนะ อ่าอ่าก็จะได้ action มาหน้าตางี้ นี่ โอเค ได้แล้ว action ก็อัดวิดีโอก็กด เอฟ เก้า นะหยุดอัดวิดีโอก็ เอฟ เก้า อันนี้ก็ปรับเป็นตามใจคุณได้นะผมจะปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ตลอดแต่มันไม่ไม่ขึ้น YouTube ไม่ขึ้น เจ็ดร้อยยี่สิบ ก็ สามสิบ frame rate โอเคก็ ขอจบการนี่คลิปเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมไม่ชอบก็ไลค์และ Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็วันนี้ก็สอนง่ายไหมแค่นี้เองง่ายง่ายมากก็ไปแล้วครับสวัสดีครับผม